มาพับกรวยไหว้ครูแบบง่ายๆกันค่ะเพื่อนๆ มาทำกันเลยจ้า ก็จะมีใบตองอยู่สามใบนะคะเพื่อนๆ หนึ่ง สอง สาม อันที่สามไม่ต้องใหญ่นะคะเพื่อนๆ ก็จะพับสามเหลี่ยมเลยค่ะเพื่อนๆ พับมาแบบนี้ค่ะ พับแบบนี้นะคะเพื่อนๆ สามเหลี่ยมเลย แล้วเราก็เอาใส่ตรงมุมแหลมๆนี่ค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ม้วนเลยค่ะ ม้วนแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ม้วนไปเลย พับขึ้นมาแบบนี้ค่ะ พับลงมาแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใช้แม็กเย็บค่ะ ถ้าใครมีดอกไม้ก็เอาดอกไม้ยัดใส่ก็ก็ได้นะคะเพื่อนๆ เผื่อจะให้มันเต็มแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ กรวยไหว้ครูแบบง่ายๆ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป ขอขอบคุณค่ะ ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ บ๊ายบาย